สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะขอต้อนรับเข้าสู่ช่วงเวลาของรายการคนหลังข่าวกับดิฉันณัชชาวีวานิสุรางค่ะพบกันเป็นประจำทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์ 15 นาฬิกาถึง 15 นาฬิกา 30 นาทีผ่านทางช่องทางที่หลากหลายไม่ได้มีแค่หน้าจอ TNN ช่อง 16 เท่านั้นนะคะเริ่มต้นวันนี้ค่ะเราจะพาคุณผู้ชมมาติดตามกันถึงอันตรายต่อสุขภาพและร่างกายถ้าเกิดว่าเรานั่งอยู่กับที่เป็นระยะเวลานานๆหลายชั่วโมงในขณะเดียวกันจะพาไปติดตามการเตรียมความพร้อมและมาตรการต่างๆของโรงพยาบาลวชิระที่เราจะคุ้นเคยกันว่าวชิระพยาบาลกับการรับมือสถานการณ์โควิด -19 หลังจากที่ประเทศจีนได้เปิดประเทศในรอบ 3 ปีทิ้งท้ายกันคนส่งยิ้มกับจุ๋มลุยเองจะไปติดตามความมุ่งมั่นของเด็กนักเรียนชาวเลอุรักราโวยค่ะที่ในเวลานี้เนี่ยมาฝึกการทำลูกประคบสมุนไพรรวมถึงการนวดคลายกล้ามเนื้อเป็นลักษณะของการนวดแผนไทยนวดแผนโบราณเพื่อที่จะช่วยเหลือครอบครัวเพราะอยากจะสร้างงานสร้างอาชีพพักกันสักครู่ก่อนนะคะหลังจากนั้นในช่วงหน้าไปติดตามรายละเอียดในแต่ละประเด็นไปด้วยกันค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ มหาวิทยาลัยราชภัฏสวนสุนันทา ขอเชิญชวนศิษย์เก่า ศิษย์ปัจจุบัน และผู้ที่สนใจเข้าร่วมกิจกรรมเดินวิ่งการกุศล สมทบทุนการศึกษา 85 ปี สวนสุนันทาฮาฟมาราธอนครั้งที่ 3
ระยะทางวิ่งมีให้เลือกตั้งแต่ 5 กิโลเมตร 10.5 กิโลเมตร และ 21 กิโลเมตรค่ะ สมัครได้ตั้งแต่บัดนี้จนถึงวันที่ 31 ธันวาคม 2565 ดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่เว็บไซต์ ssrurun.com หรือสแกน QR Code ด้านล่างนี้เลยค่ะ มาสมัครกันเยอะๆนะคะ
เคยยืมเงินเพื่อนไหมครับ
โอเคไม่ได้ไม่เป็นไรครับเพื่อน
หาย หาย อ๋อ
หมดละ
เฮ้ย บ้านเอง
บ้านเนี่ยฮะคือเพื่อนยามยากที่แท้จริง ธนาคารออมสินพร้อมช่วยให้คนไทยหายกังวล ด้วยสินเชื่อ GSB บ้านแลกเงินผ่อนต่ำแสนละ 555 บาทต่อเดือน สมัครวันที่ 15 พฤศจิกายน 2565 ถึง 28 กุมภาพันธ์ 2566
ธนาคารออมสิน ธนาคารเพื่อสังคม
กลับเข้าสู่ช่วงที่ 2 ของคนหลังข่าวกับการติดตามข้อมูลข่าวสารด้านสุขภาพค่ะ คุณผู้ชมคะการที่เรานั่งเฉยๆ อยู่กับที่เป็นระยะเวลายาวนาน 6 ชั่วโมงต่อวันเป็นประจำเนี่ยส่งผลเสียส่งผลกระทบต่อสุขภาพอย่างมาก ทั้งในระยะสั้นและระยะยาว รวมถึงอาจจะก่อให้เกิดอันตรายจนถึงขั้นเสียชีวิตได้เลยนะคะ ดังนั้นในวันนี้มาลงลึกในรายละเอียดไปด้วยกัน ว่าการนั่งอยู่กับที่เป็นระยะเวลานานๆส่งผลกระทบต่อสุขภาพอย่างไรบ้าง นอกเหนือจากนี้นะคะ บางคนอาจจะรู้สึกว่าทำไมเราถึงเหนื่อยตลอดเวลา ลองมาดูสาเหตุกันหน่อยว่าเกิดจากอะไร แล้วจะมีวิธีการในการป้องกันและแก้ไขแบบไหนได้ ไปติดตามด้วยกันค่ะ การนั่งทำงานหรือการนั่งเรียนนั่งอยู่กับที่เป็นเวลานานหลายชั่วโมงมีผลกระทบต่อร่างกาย และสุขภาพของเราหลายส่วนหลายเรื่องทีเดียวนะคะ เริ่มจากขาและสะโพกอ่อนแรงค่ะการนั่งทั้งวันทำให้คุณไม่ค่อยได้ขยับเขยื้อนขาและสะโพกมากนัก อาจทำให้กล้ามเนื้อส่วนขาและสะโพกลีบเล็กลงและอ่อนแรงลงได้ ถ้าหากกล้ามเนื้อสะโพกและขาไม่แข็งแรงมากพอ การทรงตัวก็ทำได้ไม่ดีมากพอ แล้วอาจจะนำไปสู่การเกิดอุบัติเหตุหรือบาดเจ็บได้ในอนาคตค่ะ น้ำหนักขึ้น เชื่อไหมคะว่าการขยับร่างกายบ่อยๆ ทำให้กล้ามเนื้อปล่อยโมเลกุลเอนไซม์ที่เรียกกันว่าลิโพโปรตีนลิเพสออกมา ซึ่งจะช่วยจัดการกับไขมันและน้ำตาลในร่างกายจากอาหารที่เรากินเข้าไปได้ ถ้าหากว่าเรานั่งทั้งวัน กล้ามเนื้อจะปล่อยเอนไซม์ตัวนี้ออกมาน้อยกว่าปกติ ซึ่งทำให้เกิดการเผาผลาญไขมันและน้ำตาลในร่างกายน้อยลง แล้วเพิ่มความเสี่ยงต่อภาวะเมตาบอลิกซินโดรมได้ ถึงแม้ว่าคุณจะออกกำลังกายในภายหลังก็ตาม เพราะฉะนั้นควรให้ความสำคัญกับการขยับเขยื้อนร่างกาย ลุกออกมาจากเก้าอี้ระหว่างวันด้วยค่ะ ปวดสะโพกและหลัง หลังจากที่กล้ามเนื้อสะโพกและขาอ่อนแรงลง สะโพกและหลังก็จะเกิดความเจ็บปวดจากการนั่งนานๆได้ด้วยกล้ามเนื้อในส่วนที่ใช้งอสะโพกนั้นจะสั้นลง รวมถึงท่านั่งที่ไม่ถูกสรีรศาสตร์ก็ทำร้ายหลังของคุณด้วยเช่นเดียวกัน ท่านั่งที่ไม่เหมาะสมอาจจะทำให้กระดูกสันหลังถูกบีบอัด และส่งผลทำให้กระดูกสันหลังเสื่อม อาจจะเกิดอาการเรื้อรังได้ เสี่ยงวิตกกังวลและซึมเศร้า ไม่น่าเชื่อนะคะ ไม่เชื่อก็ต้องเชื่อแล้วค่ะว่าการนั่งทั้งวันเนี่ยส่งผลต่อสภาพจิตใจด้วย อาจจะเป็นเพราะการขาดการออกกำลังกายที่เหมาะสม รวมถึงการได้ขยับเขยื้อนร่างกายระหว่างวัน เสี่ยงมะเร็ง จากการศึกษาพบว่าการนั่งนานๆเพิ่มความเสี่ยงในการเป็นโรคมะเร็งบางชนิด เช่นมะเร็งปอด มดลูก และลำไส้ใหญ่ค่ะ เสี่ยงโรคหัวใจ การนั่งนานๆส่งผลต่อสุขภาพของหัวใจที่จะเพิ่มความเสี่ยงต่อโรคหัวใจและหลอดเลือด จากการศึกษาพบว่าคนที่ใช้เวลามากกว่า 23 ชั่วโมงต่อสัปดาห์ในการนั่งดูทีวี จะมีความเสี่ยงต่อการเสียชีวิตจากโรคหัวใจและหลอดเลือด มากกว่าคนที่ใช้เวลานั่งดูทีวีเพียง 11 ชั่วโมงต่อสัปดาห์ผู้เชี่ยวชาญยังระบุเพิ่มเติมด้วยนะคะ ว่าคนที่นั่งนานกว่ามีความเสี่ยงต่อโรคหัวใจและหลอดเลือดสมอง มากกว่าคนทั่วไปถึง147% ค่ะ เสี่ยงโรคเบาหวาน คนที่นั่งนานๆประมาณร้อยละ 112 จะมีความเสี่ยงต่อโรคเบาหวานมากกว่าคนปกติ ซึ่งจากการศึกษาก็พบว่าการนั่งนานทำให้เสี่ยงต่อภาวะดื้ออินซูลิน ซึ่งอาจนำไปสู่โรคเบาหวานได้ เสี่ยงเส้นเลือดขอด การนั่งนานๆอาจจะเสี่ยงอาการคั่งของเลือดได้ ซึ่งอาจจะนำไปสู่การเกิดเส้นเลือดขอด ถึงแม้ว่าในระยะแรกๆอาจจะยังมองไม่เห็น หรือไม่เกิดอาการใดๆ แต่ว่าในบางรายอาจจะนำไปสู่ภาวะที่อันตรายขึ้น อย่างการเกิดลิ่มเลือดอุดตันได้ เสี่ยงภาวะลิ่มเลือดอุดตันในหลอดเลือดดำส่วนลึก ภาวะลิ่มเลือดอุดตันในหลอดเลือดดำส่วนลึกนี้เป็นภาวะการเกิดลิ่มเลือดอุดตันประเภทหนึ่งที่จะพบได้บ่อยที่ขาค่ะ เกิดจากการที่บางส่วนของลิ่มเลือดแตกตัวออกมา อาจจะเข้าไปตัดการไหลเวียนของเลือดในส่วนต่างๆของร่างกาย เช่นปอด ซึ่งอาจส่งผลทำให้เกิดโรคลิ่มเลือดอุดกั้นในปอด ซึ่งถือเป็นภาวะอันตรายที่เกิดขึ้นได้อย่างปัจจุบันทันด่วน แล้วเสี่ยงต่อการเสียชีวิตในทันทีทันใดได้ด้วยเช่นกัน การนั่งโดยสารระหว่างการเดินทางนานๆ อันนี้ก็ถือว่าเสี่ยงต่อภาวะนี้ด้วยนะคะ กล้ามเนื้อคอและไหล่แข็ง เมื่อขาสะโพกและหลังส่วนล่างปวด ก็จะส่งผลทำให้บ่าและคอปวดตามไปด้วยเช่นเดียวกันค่ะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งถ้านั่งจากการจ้องมองหน้าจอคอมพิวเตอร์ จะยิ่งเกิดอาการปวดคอและไหล่ได้บ่อย เพราะฉะนั้นก็ขอแนะนำนะคะ ระหว่างวันเนี่ยควรจะต้องลุกขึ้นจากเก้าอี้เพื่อปรับเปลี่ยนอิริยาบถทุกๆ 1 ชั่วโมงเป็นอย่างน้อย เข้าห้องน้ำ เติมน้ำดื่ม ล้างแก้ว เดินไปคุยกับคนอื่น เดินขึ้นลงบันได หยิบของ ทำงานบ้านเล็กๆน้อยๆ จะช่วยลดความเสี่ยงต่ออันตรายเหล่านี้ได้ดีกว่าที่คุณคิดทีเดียวค่ะ ส่วนอีกเรื่องที่อยากจะนำมาฝากกันในวันนี้นะคะ จะเป็นเรื่องของความรู้สึกเหนื่อยตลอดเวลา ไม่ว่าจะนอนหรือพักผ่อนมากแค่ไหนก็ยังรู้สึกเหนื่อย ความเหนื่อยล้าเป็นอาการทั่วไปของภาวะต่างๆในร่างกาย จนไปถึงโรคร้ายแรงต่างๆ แต่ส่วนใหญ่มักจะเกิดจากการใช้ชีวิตของเราเอง สาเหตุหลักๆก็คือกินคาร์โบไฮเดรตที่ผ่านการขัดสีมากเกินไปค่ะ คาร์โบไฮเดรตที่ผ่านการขัดสีให้เห็นภาพง่ายที่สุดนะคะ นั่นก็คือน้ำตาล เช่นน้ำตาลทราย น้ำเชื่อมข้าวโพด หรือธัญพืชขัดสี เช่นข้าวสาลีขัดสีที่เป็นส่วนประกอบหลักในการผลิตแป้งขาว คาร์โบไฮเดรตที่ผ่านการขัดสีนั้นสูญเสียสารอาหารที่สำคัญ เช่นไฟเบอร์ วิตามิน แร่ธาตุไปเกือบทั้งหมด ทำให้เป็นอาหารที่มีแคลอรี่อย่างเดียว การรับประทานคาร์โบไฮเดรตที่ผ่านการขัดสีมากเกินไปก็เป็นอีกหนึ่งสาเหตุที่ทำให้คุณรู้สึกเหนื่อยได้ตลอดทั้งวัน เพราะเมื่อรับประทานเข้าไประดับน้ำตาลในเลือดจะพุ่งสูงขึ้นอย่างรวดเร็ว สิ่งนี้นี่แหละค่ะทำให้ตับอ่อนผลิตอินซูลินจำนวนมาก เพื่อนำน้ำตาลออกจากเลือด แล้วเมื่อเวลาผ่านไประดับน้ำตาลที่ตกลงมาจะทำให้เรารู้สึกหมดแรง แล้วก็อยากจะกินน้ำตาลอีกครั้ง แล้วก็วนแบบนี้ไปเรื่อยๆ อยู่นิ่งมากเกินไป มีผลวิจัยชี้ว่าผู้ใหญ่วัยกลางคนและผู้สูงอายุที่ไม่ได้ออกกำลังกายอาจจะมีอาการอ่อนเพลียเรื้อรัง เป็นความอ่อนล้าที่ไม่สามารถอธิบายได้ในแต่ละวัน คำแนะนำง่ายๆก็คือให้ออกกำลังกายเป็นประจำ จะช่วยเพิ่มพลังงาน หรืออย่างน้อยให้เดินบ่อยๆ จะช่วยลดความรู้สึกเหนื่อยตลอดเวลาได้ค่ะ นอนหลับอย่างมีคุณภาพไม่เพียงพอ ย้ำเลยนะคะว่าการนอนหลับอย่างมีคุณภาพไม่เพียงพอแล้วหลับแบบมีคุณภาพคืออะไร ง่ายที่สุดคือชั่วโมงการนอนเพียงพอ คุณภาพการหลับดีทุกระยะการหลับ หลับตื้นหลับลึกหลับฝันให้ง่ายกว่านั้นให้ทำตามนี้ค่ะ ก่อนนอนเนี่ยงดสูบบุหรี่ งดเครื่องดื่มที่มีคาเฟอีน ไม่ทานอาหารอย่างน้อย 2 ชั่วโมงก่อนนอน ออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอ พยายามอย่าเล่นมือถือก่อนนอนอย่างน้อย 30 นาที พยายามนอนให้เป็นเวลา จัดสภาพแวดล้อมการนอนให้ดี ไม่หนาวไป ไม่ร้อนไป เลือกหมอนที่นอนให้ดี การทำแบบนี้จะช่วยทำให้เรานอนอย่างมีคุณภาพมากขึ้น หลับลึกขึ้น ไม่หลับหลับตื่นตื่นกลางดึก และจะช่วยลดความรู้สึกเหนื่อยตลอดเวลาของเราได้ค่ะ ได้รับโปรตีนไม่เพียงพอ การกินโปรตีนไม่เพียงพออาจจะเป็นอีกสาเหตุหนึ่งที่ทำให้เรารู้สึกอ่อนล้า รู้สึกเหนื่อยตลอดทั้งวันได้ มีการศึกษาในกลุ่มนักศึกษาเกาหลีชี้ว่ากลุ่มนักศึกษาที่รับประทานอาหารที่มีโปรตีนสูง เช่น ปลา เนื้อสัตว์ ไข่ ถั่ว อย่างน้อยวันละ 2 ครั้ง พวกเขาจะมีความรู้สึกเหนื่อยล้าลดลง อีกทั้งโปรตีนยังช่วยรักษาระดับเมตาบอลิซึมป้องกันความล้าอีกด้วย ระดับความเครียดสูง ความเครียดส่งผลอย่างมากทีเดียวต่อสุขภาพกายและสุขภาพจิตของเราค่ะ มีงานวิจัยหลายชิ้นที่ชี้ว่าความเครียดที่มากจะเชื่อมโยงกับความเหนื่อยล้า เราอาจจะเคยรู้สึกเวลาเครียดๆแล้วทำงานแล้วรู้สึกเหนื่อยมากขึ้น ไม่อยากทำอะไร รู้สึกเพลีย สาเหตุนี้เนี่ยแก้ได้ด้วยการจัดการความเครียด จะโยคะก็ได้ กินอาหารที่ชอบ พักผ่อน ออกกำลังกาย ก็จะช่วยลดความเครียดได้ด้วยเช่นเดียวกันค่ะ อย่าลืมนะคะ การนั่งอยู่กับที่นานๆ เป็นระยะเวลาหลายชั่วโมงเนี่ยส่งผลเสียต่อสุขภาพมากกว่าที่เราคิด เพราะฉะนั้นทางที่ดีค่ะ ควรที่จะต้องลุกขึ้นเปลี่ยนอิริยาบถในทุกๆ ครึ่งชั่วโมง เพื่อที่จะให้ร่างกายของเราเนี่ยได้เคลื่อนไหวบ้าง จะได้ป้องกันปัญหาสุขภาพและโรคอื่นๆ ที่อาจจะเกิดขึ้นตามมา เอาล่ะช่วงนี้พักกันสักครู่ก่อน หลังจากนั้นในช่วงหน้ามาติดตามมาตรการเตรียมความพร้อมของวชิระพยาบาลเพื่อรับมือกับโควิด -19 หลังจากที่จีนเปิดประเทศ 8 มกราคม 2566 ครั้งแรกในรอบ 3 ปี สักครู่เดียวค่ะ
เคยยืมเงินเพื่อนไหมครับ
โอเค ไม่ได้ไม่เป็นไรครับเพื่อน
หาย หาย อ๋อ
หมดละ เฮ้ย บ้านเอง
บ้านเนี่ยฮะคือเพื่อนยามยากที่แท้จริง ธนาคารออมสินพร้อมช่วยให้คนไทยหายกังวล ด้วยสินเชื่อ GSB บ้านแลกเงินผ่อนต่ำแสนละ 555 บาทต่อเดือน สมัครวันที่ 15 พฤศจิกายน 2565 ถึง 28 กุมภาพันธ์ 2566
ธนาคารออมสิน ธนาคารเพื่อสังคม
กลับเข้าสู่ช่วงที่ 3 ของรายการคนหลังข่าวกับคนทันโรคค่ะ คุณผู้ชมค่ะหลังจากที่รัฐบาลจีนมีการประกาศเปิดประเทศในรอบ 3 ปี นับตั้งแต่เมื่อวันที่ 8 มกราคม 2566 ที่ผ่านมาทำให้หลายฝ่ายมีความวิตกกังวลใจนะคะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งประเทศไทยของเราเนี่ยค่ะ เนื่องจากถือเป็นอีกหนึ่งจุดหมายปลายทางหลักของนักท่องเที่ยวชาวจีน ดังนั้นในวันนี้เราจะไปติดตามกันหน่อยนะคะ ว่าโรงพยาบาลวชิระเป็นโรงพยาบาลมหาวิทยาลัยของคณะแพทยศาสตร์วชิระพยาบาล มหาวิทยาลัยนวมินทราธิราช เขามีมาตรการเตรียมความพร้อมรับมือกับโควิด -19 อย่างไรบ้าง แล้วเอาเข้าจริงๆ ระบบสาธารณสุขของประเทศไทยมีความพร้อมมากน้อยขนาดไหน ไปติดตามรายละเอียดด้วยกันค่ะ
ในเรื่องของการเตรียมพร้อมเรื่องของยาเนี่ยเราก็เตรียมไว้ตลอดเวลาที่จะรับมือได้นะครับ ก็ ในสถานการณ์โควิดเนี่ยมันจะเป็นลูกคลื่นขึ้นขึ้นลงลงตลอดเวลา นะก็จะมีพีคเป็นช่วงเราก็เชื่อว่าอีกสักระยะหนึ่งอาจจะมีพีคกลับมาใหม่ นะเช่นกันนะครับในเรื่องของยาบุคลากรหรือเตียงเนี่ยเราก็พร้อมเราสามารถปรับเปลี่ยนหอผู้ป่วยเป็นหอผู้ป่วยที่ดูแลคนไข้โควิดได้ภายในวันหรือ2วันเราปรับได้เลยนะครับเพราะว่าเรามีโครงสร้างที่เราทำมาละเราพร้อมที่จะเปลี่ยนได้นะครับถ้าเกิดช่วงนี้ไม่ใช้เราก็เอาไปดูแลคนไข้ปกติทั่วๆไปแต่ถ้าโควิดมาปุ๊บเราก็สามารถเปลี่ยนเป็นหอแรงดันลบได้ทันทีนะครับเพราะฉะนั้นในแง่ของความพร้อมเนี่ยผมเชื่อว่ารอบนี้เราสามารถที่จะรับมือ โควิดได้ดีกว่าทุกๆครั้งนะครับแล้วก็เชื่อว่าในประเทศไทยตอนนี้เนี่ยทุกโรงพยาบาลเนี่ยก็มีความพร้อมที่จะดูแลนะครับและนอกจากนี้เนี่ยผมเชื่อว่าคนของเราเนี่ยได้รับวัคซีนเยอะมากพอสมควร นะแล้วก็มีภูมิคุ้มกันตามธรรมชาติ มากพอสมควรผมเชื่อว่าเกินครึ่งแล้วครับของ คนไทยเองน่าจะมีภูมิธรรมชาติคือติดเชื้อโควิดไปแล้วนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าจะติดเชื้ออีกรอบหนึ่งจากการที่ ต่างชาติเข้ามานะครับความรุนแรงก็ไม่น่าจะเยอะเท่าไหร่ นะครับเพียงแต่ว่าที่เราเป็นห่วงคือผู้สูงอายุ นะครับก็ต้องพยายามระมัดระวังให้ดีว่ากลุ่มผู้สูงอายุเนี่ยเป็นกลุ่มที่เปราะบาง แล้วก็เวลาเกิดอาการแล้วมักจะมีอาการรุนแรงนะครับกลุ่มนี้เป็นกลุ่มที่เราต้องระมัดระวังนะครับ หลักการของโรคอุบัติใหม่ที่เป็นโรคติดเชื้อทางเดินหายใจเนี่ยลักษณะก็คล้ายๆกับโควิดนะครับเพราะฉะนั้นเรามีบทเรียนนะครับที่สามารถที่จะมาปรับได้ นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยในแง่ของการเตรียมพร้อมเนี่ยเราทำได้ตลอดนะครับและในระยะยาวนะครับผมคิดว่าโรงพยาบาลเองจะต้องปรับตัวนะครับการสร้างหอผู้ป่วยในอนาคตเนี่ยต้องเปลี่ยนวิธีคิดใหม่ละ นะครับจากเดิมหอผู้ป่วยที่เป็นลักษณะของ ห้องรวมนะครับวอร์ดสามัญที่30 เตียงแล้ว อากาศ ถ่ายเทถึงกันหมดเนี่ยคงไม่ได้แล้วนะครับซึ่งตอนนี้เราก็เริ่มทยอยเปลี่ยนละนะหอผู้ป่วยเนี่ยเราเริ่มแบ่งเป็น unit ละ unit หนึ่งอาจจะมีแค่4เตียงนะครับมีตึกหนึ่งหอหนึ่งอาจจะมีประมาณสัก7 unit นะครับประมาณสัก30เตียงเนี่ยแต่ว่าจะมี unit ย่อยๆเพื่อแยกระบบอากาศ ออกจากกัน หรืออาคาร ผู้ป่วยในใหม่ที่เรากำลัง จะสร้างขึ้นนะครับเราได้รับงบประมาณจากกรุงเทพมหานคร ในการสร้างหอผู้ป่วยใน สูง 20 ชั้น เราใช้แนวคิดจากการที่เราต่อสู้โควิดนะครับมาปรับหอผู้ป่วยใหม่นะครับแทนที่จะเป็นหอผู้ป่วยที่อากาศรวมกันทั้งหมดเลยเราแยกเลยนะหอผู้ป่วยสามัญก็แยกเป็นห้องห้องหนึ่งประมาณ4เตียงเท่านั้นเอง แยกเป็น unit เพราะนั้นระบบอากาศเนี่ยจะ ไม่สามารถที่จะแพร่กระจายได้ทั้งหอนะครับก็จะแยกเป็น unit ไป อันการดูแลคนไข้ในกลุ่มที่เป็นโรคอุบัติใหม่ต่างๆในอนาคตเนี่ยเราก็มีความพร้อมในการที่จะดูแลนะครับเรียกว่าถ้าโควิดมาเนี่ยทั้งตึก 20 ชั้นเนี่ยเราสามารถที่จะรองรับคนไข้โควิด เรียกว่าประมาณ 300-400 เตียงนะได้ทันทีนะครับ
ได้รับทราบข้อมูลแบบนี้แล้วก็สบายใจนะคะ เพราะว่าในช่วงการแพร่ระบาดของโควิด -19 หนักๆ โรงพยาบาลวชิระก็มีการปรับแผนในการดูแลรักษารวมถึงนำเอานวัตกรรมมาใช้ดูแลผู้ป่วยอะค่ะ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดมีการแพร่ระบาดกลับขึ้นมาอีกเนี่ยก็สามารถที่จะรับมือได้อย่างแน่นอน แต่ยังไงก็ตามพี่น้องประชาชนห้ามกาดตกห้ามประมาทอย่างเด็ดขาดนะคะ อย่าลืมสวมใส่หน้ากากอนามัย ล้างมือกันให้บ่อยๆ เว้นระยะห่างทางสังคม และเข้ารับวัคซีนเข็มบูสเตอร์เพื่อที่จะเพิ่มภูมิต้านทานให้กับตนเองค่ะ อันธรรมเนียมไทยแท้แต่โบราณ ใครมาถึงเรือนชานต้องต้อนรับ อุทยานร.2 เปิดเรือนต้อนรับทุกท่าน มาท่องเที่ยวในงาน Night at the Museum พิพิธภัณฑ์ยามค่ำคืนณอุทยานร.2 เข้าสวนชมเดือนขึ้นเรือนชมจันทร์ ในวันศุกร์ที่ 23 ถึงวันอาทิตย์ที่ 25 ธันวาคม 2565 เวลา 16 น.ถึง 20 น.
ลองฝึกงานฝีมือไทยแท้แต่โบราณ การทำสมุนไพรลูกประคบ ลิ้มรสอาหารไทยในตลาดย้อนยุค อาทิเมี่ยงดอกบัว ข้าวห่อใบบัว หมูผัดยี่หร่า ปลาแห้งแตงโม ชิมของว่างแบบไทยโบราณหาทานยาก อาทิประทัดลม ลาเตียง ม้าห่อ ส้มฉุน ชมของเก่าฟังเรื่องเล่า พร้อมเปิดกรุเครื่องเรือนเครื่องใช้แบบโบราณให้ท่านได้สัมผัส เช็คอินอุทยานร2และร่วมแต่งกายย้อนรอยวรรณคดีไทย อาทิขุนช้างขุนแผน อีเหนา พระอภัยมณี ลุ้นรางวัลที่พัก ร้านอาหารและของที่ระลึกอีกมากมาย ชอบงานหัตถกรรมพื้นบ้านอัมพวา พร้อมหาซื้อของฝากของขวัญวันปีใหม่ ชิลไปกับดนตรีเปิดหมวก ย้อนรอยบทเพลงครูเอื้อสุนทรสนาน ครูทูลทองใจ และเพลงวรรณคดีไทยประยุกต์ กิจกรรมพิพิธภัณฑ์มีชีวิต เดี่ยวซอสามสาย ขับเสภาขุนช้างขุนแผน สอนเชิดหุ่นกระบอก งานนี้เปิดให้เข้าชมฟรีตั้งแต่เวลา 16 นาฬิกาถึง 20 นาฬิกา จองรอบฟังบรรยาย 17 นาฬิกา 18 นาฬิกา และ 19 นาฬิกา โดยลงทะเบียนได้ผ่านทาง Inbox Facebook Fanpage อุทยานร2หรือ Walk in ลงทะเบียนหน้างาน ท่านจะได้รับของที่ระลึกจากอุทยานร2สนใจสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ 0 3 4 7 5 1 6 6 6 0 3 4 7 5 1 3 7 6 และที่ 082 901 2967 รวมถึงที่ Inbox Facebook Page อุทยานร2นายฉัตรชัย ศิริไลกรรมการผู้จัดการธนาคารอาคารสงเคราะห์เปิดเผยว่าธอส.ร่วมเป็นกำลังใจให้กับครอบครัวผู้เสียชีวิตและผู้สูญหายจากเหตุเรือหลวงสุโขทัยอับปางสานต่อความฝันทำให้คนไทยมีบ้านด้วย2มาตรการดังนี้กรณีเสียชีวิตหรือทุพพลภาพถาวรให้ผ่อนชำระคืนเงินต้นให้กับธนาคารตามระยะเวลากู้คงเหลือในอัตราดอกเบี้ยคงที่ร้อยละ 0.01 ต่อปีตลอดอายุสัญญากู้เงิน กรณีบาดเจ็บสาหัสให้ผ่อนชำระคืนเงินต้นให้กับธนาคารตามระยะเวลากู้คงเหลือในอัตราดอกเบี้ยคงที่ร้อยละ 0.01 ต่อปีเป็นระยะเวลา 5 ปี
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ มหาวิทยาลัยราชภัฏสวนสุนันทา ขอเชิญชวนศิษย์เก่าศิษย์ปัจจุบัน และผู้ที่สนใจเข้าร่วมกิจกรรมเดินวิ่งการกุศล สมทบทุนการศึกษา 85 ปีสวนสุนันทาฮาฟมาราธอนครั้งที่ 3 ในวันอาทิตย์ที่ 29 มกราคม 2566 ตั้งแต่เวลา 3 นาฬิกาถึง 8 นาฬิกา 30 นาที ณ มหาวิทยาลัยราชภัฏสวนสุนันทาครับ
ชิงถ้วยพระราชทานสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี ระยะทางวิ่งมีให้เลือกตั้งแต่ 5 กิโลเมตร 10.5 กิโลเมตร และ 21 กิโลเมตรค่ะ จุดสตาร์ทนะคะคือที่มหาวิทยาลัยราชภัฏสวนสุนันทา จนถึงถนนบรมราชชนนีค่ะ
ในงานจะได้พบกับกิจกรรมต่างๆ มากมาย และร่วมชมบรรยากาศสองฝั่งแม่น้ำเจ้าพระยา
สมัครได้ตั้งแต่บัดนี้จนถึงวันที่ 31 ธันวาคม 2565 ดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่เว็บไซต์ ssrurun.com หรือสแกน QR Code ด้านล่างนี้เลยค่ะ มาสมัครกันเยอะๆนะคะ
หมดเวลาของรายการคนหลังข่าวในวันนี้แล้วนะคะ กลับมาพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ 15 นาฬิกาถึง 15 นาฬิกา 30 นาทีที่นี่ TNN ช่อง 16 สวัสดีค่ะ